ตะเขาสอบได้ศูนย์คะแนนอีกแล้วครับงานนี้คุณแม่ต้องมาด่าเราแน่นอนเลยเออเราต้องให้โดเรมอนช่วยแต่ว่าเอ๊ะมันยังไงกันแน่นี่มันกล่องอะไรกันพอเปิดออกมาเป็นหินครับซึ่งทันใดนั้นโดเรมอนก็โผล่มาแล้วบอกว่าฉันว่าแล้วว่านายต้องแอบกินโดรายากิของฉันแน่นอนเลยฉันเลยใช้ครีมล็อกหินเอาไว้เมื่อด้านแหลมทิ่มไปหินก็จะแตกออกมาเป็นโดรายากิ <laughs> ฮ่า เจ๋งไปเลยและโดเรมอนก็กินอย่างอร่อยอร่อยแต่ว่าตอนนั้นคุณแม่เขาขึ้นมาแล้วครับเขาบอกว่าจะมาดูผลสอบของโนบิตะครับงานนี้โดเรมอนต้องช่วยเหลือซะแล้วโดยการต่อข้อสอบให้เป็นหินแบบนี้ทำให้คุณแม่งงไปตามๆกันเลยครับเอ๊ะมันยังไงกันแน่ทำให้โนบิตะรอดตายแล้วละครับหลังจากนั้นครับโนบิตะก็ได้เอาค้อนล็อกหินเนี่ยไปให้กับชิซุกะดูครับแต่ว่าตอนนั้นกลับเจอกับซูนิโอที่กำลังเหนื่อยหอบหอบหอบเลยเพราะว่าใจแอนเขาไล่ตามมาเจ้าเกมใหม่ของซูนิโอครับงานนี้โนบิตะต้องช่วยซูนิโอโดยการเอาค้อนเนี่ยทุบเกมจนเป็นหินแบบนี้เลยครับ <laughs> แบบนี้ซูนิโอก็เดินกลับบ้านแบบหายห่วงแล้วพอเจอกับใจแอนใจแอนก็สงสัยครับว่าเอ๊ะนี่มันหินอะไรกันวะจึงขอเลยแล้วกันนะซูนิโอ <laughs> อะไรเนี่ยเห็นว่าใจแอนต้องใช้งานครับเลยเอากลับบ้านเฉยเลยแบบนี้โนบิตะกับซูนิโอเนี่ยต้องไปตามเอาที่บ้านของใจแอนแล้วล่ะครับเจอแล้วน่าจะเป็นหินนี้แน่นอนเลยแต่ว่าทำไมทุบแล้วมันไม่มันไม่เข็นกลับมาเลยวะเนี่ยทุบทุบ <laughs> แตกเลยซึ่งแจนตอนนั้นก็ผ่านมาพอดีครับแล้วบอกว่าอ๋อหินที่เอามาจากซูนิโอหรอที่จริงคุณแม่เขามีแล้วจนโยนทิ้งแถวแม่น้ำนั้นไปแล้วแย่แล้วครับงานนี้โนบิตะและซูนิโอเนี่ยต้องไปตามหินเกมนั้นคืนมาครับแต่ว่าโอ้โหมันก้อนไหนวะเนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้องลองทุบไปก่อนละครับพอทุบกันไปกันมาในยันเย็นเลยและในที่สุดก็เจอแล้วล่ะครับ <laughs> ได้เกมคืนมาสักทีนึงแต่ว่าหารู้ไหมว่าแจนเขารออยู่นานแล้วครับว่าแล้วทำไมพวกนี้มันน่าสงสัยที่แท้เป็นแบบนี้เองและทำการชกซูนิโอแต่ว่าโนบิตะกลับทุบซูนิโอให้กลายเป็นหินจนแจนนั้นมือแดงเลยครับจากนั้นครับแจนก็มาอัดโนบิตะโนบิตะก็ทุบตัวเองอีกแหม่จะกลับร่างยังไงเนี่ยต้องลำบากพี่มอนอีกแล้วล่ะครับอันดับสี่โดเรมอนตอนนิตยสารโนบิตะรายสัปดาห์เมื่อโนบิตะได้ส่งประกวดวาดการ์ตูนไปครับแต่ว่าทำไมไม่เห็นการ์ตูนของเราเลยวะเนี่ยคนบางคนไม่ค่อยเข้าใจศิลปะบ้างเลยหรือยังไงแบบนี้พี่มอนต้องช่วยโนบิตะซะแล้วครับโดยหยิบนี่มาเลยชุดสำนักงานนิตยสารที่มีทั้งบกคนวาดแล้วก็เครื่องทำหนังสือไม่ต้องไม่ต้องโนบิตะเขามีการ์ตูนที่ตัวเองวาดอยู่แล้วขอแค่ใช้เครื่องนิตยสารก็พอเอาละผลิตออกมาเยอะๆเลยต่อมาครับโดเรมอนได้หยิบนี่มาเลยกระจกโฆษณาที่สามารถแพร่ภาพผ่านกระจกโดยทุกคนเนี่ยจะเห็นโนบิตะผ่านภาพสะท้อนครับทำให้เด็กๆเนี่ยต่างพากันมาหาโนบิตะครับซึ่งโนบิตะก็ขายเล่มละหนึ่งร้อยเยนครับอ่ะ ใครอยากได้มั่งหนึ่งร้อยเยนแต่ว่าพอดูหนังสือข้างในนี่โถอะไรเนี่ยนี่มันใช้มือวาดหรือเปล่าวะเนี่ยคุณเละเทะอย่างไก่เขียเลยแบบนี้ทำให้เพื่อนๆเนี่ยตามพากันกลับบ้านไปนอนดีกว่าครับเสียเวลาแบบนี้เราต้องตั้งต้นกันใหม่ครับโดยการปรึกษาบอกว่าจะทำยังไงดีเกี่ยวกับเรื่องนี้จึงทำแบบสอบถามของทุกคนครับและการใช้แบบอย่างของหนังสือการ์ตูนดังๆเนี่ยมาเป็นแบบวาดภาพจะได้ลายเส้นของอาจารย์คนนั้นๆเลยครับถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นเรื่องราวยังไงก็แค่พูดลงไปในนี้เท่านั้นครับซึ่งก็ได้เรื่องราวมามากมายเหลือเกินครับแต่ว่าก่อนที่จะเอาเข้าเล่มเนี่ยอย่าลืมเอาการ์ตูนของฉันเนี่ยไปลงด้วยนะหลังจากนั้นครับโนบิตะและบกเนี่ยก็ได้ไปถ่ายรูปชิซุกะเพื่อมาทำเป็นปกครับและก็ทำการผลิตและออกจากจำหน่ายเลยซึ่งไม่น่าเชื่อเลยครับนิตยสารโนบิตะนั้นขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับแม่โนบิตะพี่แกเนี่ยล่ำซ้ำมากรวยเหลือเกินซึ่งบกก็มาบอกเสียงตอบรับจากคนที่ซื้อหนังสือไปแล้วแล้วบอกว่าหนังสือดีนะแต่ว่าไม่อยากให้มีการ์ตูนโนบิตะเลยหน้าปกก็สวยนะแต่ว่ามาตายเพราะการ์ตูนโนบิตะนี่แหละทำไมการ์ตูนโนบิตะเนี่ยถึงมาอยู่ในหนังสือที่ทรงคุณค่าแบบนี้ <laughs> โอ้โหพูดแบบนี้ฆ่าโนบิตะดีกว่า <laughs> ช้ำใจเหลือเกินอันดับสามโดเรมอนตอนโยคามุชิเมื่อโนบิตะซึมเลยครับเพราะว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่โชคร้ายเหลือเกินทำไมวันนี้เรารู้สึกไม่ดีทั้งวันเลยและก็จริงด้วยครับอยู่ดีๆคุณแม่ก็มาด่าให้ไปเล่นข้างนอกเลยครับแม่โนบิตะอยู่ดีๆก็โดนครับซึ่งตอนนั้นโนบิตะได้อ่านนิตยสารที่ยืมมาจากชิซุกะ <laughs> วันนี้เนี่ยดวงเราดีสุดๆเลยนี่นะจะมีลาภเรื่องเงินโชคดีเรื่องเพื่อนชนะการต่อสู้สมหวังความรักแพ้แบบนี้ออกไปหาโดเรมอนดีกว่าซึ่งโดเรมอนก็เห็นโนบิตะอารมณ์ดีแบบนี้จึงหยิบนี่มาเลยโยคามุชิเป็นแมลงลางสังหรณ์ครับที่โนบิตะคิดว่ามีลาภเรื่องเงินเนี่ยก็จะได้เงินครับซึ่งโนบิตะก็เจอเงินทันทีเลยโหแต่เป็นเศษเงินเศษเยนอย่างนี้อยากได้เยอะๆจังเลยอือต่อไปเป็นโชคดีเรื่องเพื่อนครับซูนิโออยู่ดีๆก็เอาเกมมาให้กับโนบิตะครับเพราะว่าตัวเองเล่นเสร็จแล้วก็เลยอยากให้โนบิตะเนี่ยไปลองเล่นบ้างชนะการต่อสู้เมื่อเห็นแจนเดินผ่านมาเนี่ยโนบิตะได้ท้าสู้กับแจนครับโดยการเอาหัวเนี่ยโหม่งบั้นท้ายแจนจนแจนเนี่ยพ่ายแพ้ไปอย่างงงๆเลยครับต่อไปเป็นเรื่องความรักครับชิซุกะก็มาพอดีซึ่งชิซุกะก็บอกว่าให้โนบิตะนั้นคืนหนังสือทีครับนี่ก็สัปดาห์หนึ่งแล้วนะ <laughs> เฮ้ยงั้นก็แปลว่าที่เราอ่านนิตยสารเมื่อกี้คือดวงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเหรอ <laughs> สวยเลยครับงานนี้ทำให้โนบิตะจิตตกมากกว่าเดิมอีกเมื่อโนบิตะจิตตกแมลงก็นำพาโชคร้ายมาเลยครับอยู่ดีๆครับแจนก็มาอัดโนบิตะที่โทษฐานว่ามันเอาหัวเนี่ยมาชนสิวหัวช้างที่บ้านท้ายของฉันมันเจ็บเหลือเกินนะบอกให้แถมแจนเนี่ยยังเอาเกมซูนิโอไปอีกครับหลังจากนั้นเขาซูนิโอก็มาทวงเกมคืนครับเพราะว่าไม่ให้ยืมแล้วโนบิตะก็บอกว่าแจนเขาเอาไปแล้วทำให้ซูนิโอนั้นโกรธมากจึงผลักโนบิตะไปชนหมาจากนั้นโนบิตะก็โดนหมาไล่จนตกบ่อโคลนแต่ว่าซวยคนเดียวไม่ว่าครับพี่มอนต้องมาซวยแบบนี้ด้วยสิฝนก็ตกอีกต่างหากแถมมีรถบรรทุกเนี่ยวิ่งผ่านจนน้ำในกระเซ็นใส่ตัวอีกแม่เมื่อไหร่โนบิตะเนี่ยจะเลิกจิตตกสักทีวะเนี่ยลำบากพี่มอนเขา อันดับสองโดเรม่อนตอนนอนกลางวันบนสวรรค์เมื่อข้างบ้านโนบิตะเขากำลังก่อสร้างอยู่เลยครับทำให้เกิดเสียงดังสนั่นลั่นโลกเลยโนบิตะจึงไปหาชิซุกะซึ่งตอนนั้นข้างบ้านชิซุกะเขาก็ซื้อเครื่องเสียงมาใหม่ครับแหมลำโพงนี่ก็ดังสนั่นลั่นโลกเหลือเกินในเมืองก็มีแต่เสียงวุ่นวายไปหมดเลยครับโนบิตะจึงบอกโดเรม่อนว่าทำไมเราไม่ไปนอนอยู่บนก้อนเมฆอ่าเออจริงด้วยข้างบนนั้นน่าจะไม่มีเสียงดังนะแถมสงบอีกด้วยงานนี้โดเรม่อนต้องหยิบนี่มาเลยแกทำให้เมฆแข็งตัวและที่ฉีดไปที่ก้อนเมฆแล้วเมฆก็จะแข็งตัวและเราสามารถเดินบนก้อนเมฆได้ครับหลังจากนั้นครับโนบิตะก็ชวนชิซุกะเนี่ยมาเล่นด้วยกันครับทั้งสามเล่นกันอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินจำเริญใจแต่ว่าทำไมเราไม่สร้างที่นี่ให้เป็นสวรรค์จริงๆเลยล่ะอย่างเช่นสระน้ำไว้ตรงนี้สร้างวิหารพาเทนอนไว้ตรงนู้นแบบนี้ก็เหมือนสวรรค์แล้วนี่แหละสถานที่ของพวกเราแต่ว่าพอพวกแจนเห็นว่าทำไมก้อนเมฆไม่ยอมเคลื่อนตัวไปไหนเนี่ยใจแอนจึงตีลูกเบสบอลขึ้นไปครับจนไปโดนกับโนบิตะโนบิตะจึงฟางกลับมาทำให้แจนเห็นโนบิตะว่าอยู่บนนั้นและคิดว่าจะปีนไปหาโนบิตะครับแต่ว่าโนบิตะกลับตัดเชือกจนทำให้แจนนั้นตกลงมางานนี้พวกแจนต้องไปฟ้องคุณแม่โนบิตะว่าถูกโนบิตะแกล้งมาครับงานนี้แม่โนบิตะไม่ยอมแน่นอนต้องด่าโนบิตะให้ลงมาเดี๋ยวนี้โนบิตะก็ลงมาครับหลังจากนั้นครับพวกแจนก็ขอประตูไปที่ไหนก็ได้เนี่ยขึ้นไปเล่นบนเมฆหน่อยครับซึ่งโดเรม่อนก็ให้ครับโอ้โหสวยงามจริงๆเลยนี่แหละสถานที่ของพวกเราแต่ว่าอยู่ดีๆครับก็มีชาวบ้านเนี่ยต่างแห่กันมาด่าพวกแจนครับว่าสร้างเมฆมาบังแสงแดดทำให้เสื้อผ้าเขาเนี่ยไม่แห้งต้นไม้ก็ไม่โตใจเย็นนะครับพวกผมเพิ่งมาผมไม่ได้สร้างนะครับอันดับหนึ่งโดเรม่อนตอนจดหมายกับลูกโป่งเมื่อเด็กคิซุงิเขาได้ลูกโป่งจดหมายจากต่างประเทศครับและได้ไปทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆวิวัฒนาการใหม่ๆแหม่ฟังแบบนี้พวกโนบิตะอิจฉาเลยครับเลยตั้งแก๊งเอาจดหมายเนี่ยใส่ลูกโป่งและให้มันลอยขึ้นเผื่อจะได้เพื่อนใหม่แบบเด็กคิซุงิบ้างละครับแค่นี้ก็รอแค่การตอบกลับจากคนที่เจอเท่านั้นวันถัดมาครับซูนิโอเนี่ยได้รับการตอบกลับแต่ว่าเป็นเด็กอนุบาลข้างบ้านเขาเขียนมาให้ครับ <laughs> โอ้อะไรเนี่ยสี่วันถัดมาครับแจนได้รับการตอบกลับจากคุณครูจากโรงเรียนอื่นครับ <laughs> และมีการแก้คำผิดแถมได้สามสิบคะแนนด้วย <laughs> แหม่อันนี้ใช้เป็นคะแนนเก็บได้ไหมเนี่ยก็เหลือแค่ชิซุกะกับโนบิตะเท่านั้นครับที่ยังไม่ได้ต่อมาอีกหนึ่งสัปดาห์ครับชิซุกะได้จดหมายจากเจ้าชายจากต่างประเทศโอ้ยและได้พาชิซุกะเนี่ยไปเมืองของเขาด้วยแค่นี้ก็เหลือแค่โนบิตะคนเดียวครับที่ยังไม่ได้เลยงานนี้โดเรม่อนต้องช่วยซะแล้วโดยหยิบนี่มาเลยลูกโป่งส่งจดหมายที่สามารถควบคุมทิศทางการบินของลูกโป่งได้ครับว่าเราเนี่ยจะส่งไปหาใครที่ไหนเนี่ยเราสามารถควบคุมได้เลยงานนี้โนบิตะต้องใช้ดินสอคอมพิวเตอร์ในการเขียนครับเพื่อจะไม่ให้พลาดเหมือนครั้งก่อนแน่นอนเสร็จแล้วแล้วก็แค่ปล่อยลูกโป่งไปแล้วก็ควบคุมงั้นเราไปต่างประเทศ กันดีกว่านะ ซึ่งโนบิตะก็ทำการข้ามมหาสมุทรไปครับ แต่ว่าทำไมมันติดอะไรวะเนี่ย มันไม่ไปเลย <laughs> ว้ายว้ายนี่มนุษย์ต่างดาวนี่หว่า แย่แล้วครับ มันจะมาหาเราไหมเนี่ย งานเข้าแล้วครับ พอตกดึกคืนนั้นครับ มนุษย์ต่างดาวก็ได้ตอบรับคำเชิญแล้วมาจริง ๆ ด้วยครับ สวยแล้วครับ คุณแม่